สวัสดีค่ะ พบกับช่อง BungKeechannel นะคะ วันนี้บุ้งกี่จะพามากิน มะดันนะคะ ยามบ่ายๆแบบนี้จะพามากินมะดันยั่วๆจ้า นี่เลย
ดูหน้าพี่เบน
นี่
แล้วก็จู น้ำลายน้ำลายพ่นออกมาเลย
วันนี้เพิ่งจะมีแดดนะคะทุกคน ฝนตกมาสองวันแล้ววันนี้เพิ่งจะมีแดด แดดกำลังแบบ จ้า พอได้ตากผ้าค่ะเพื่อนๆ อืม อืม สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ BungKeechannel ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
แบบ